มันไม่มีใครที่จะมาบอกเทคนิคหรือว่าวิธีการหรือข้อมูลต่างๆให้กับเราแบบนี้นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นโบนัส ชื่อมุกดานะคะ เป็นนายหน้าอสังหาค่ะ ความประทับใจนะคะของคลาส FLMC นะคะ จากที่ได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ 4 โมดูลนะคะ ได้เห็นเนื้อหาแล้ว แล้วก็ทราบเลยว่าครูส้มตั้งใจทำคลาสนี้ออกมามากๆ ตั้งใจทำเนื้อหาเพื่อมาส่งต่อความรู้ให้กับพวกเรามากๆค่ะ จากที่เคยเรียนฟรีใน YouTube มาหรือว่า FB มาเนี่ย เทียบกันแล้วมันน้อยมากๆค่ะกับเนื้อหาในนี้ เทียบเป็นมูลค่าได้เท่าไหร่ อันนี้คือไม่สามารถเทียบได้แล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพอเรียนมาถึงณตรงนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วที่ตัดสินใจจ่ายเงินเข้ามาอยู่ในสังคมแห่งนี้ พี่ๆที่ทำแล้วประสบความสำเร็จที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของเราเนี่ย ก็คือจะมาคอยเติมไฟให้กันและกันตลอด ทั้งเติมไฟทั้งกำลังใจนะคะ ทั้งคอยตอบปัญหา สามารถถามในกลุ่มนี้แล้วก็พี่ๆจะมาช่วยกันตอบนะคะ มันคือประสบการณ์ตรงที่พี่ๆเขาก็ผ่านกันมาก่อน คือน่ารักมากๆ มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหาได้จากข้างนอกทั่วไปนะคะ มันไม่มีใครที่จะมาบอกเทคนิคหรือว่าวิธีการหรือข้อมูลต่างๆให้กับเราแบบนี้นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นโบนัสสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่อยากรวย อยากมั่งคั่ง อยากมีพอร์ตอสังหาที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ อยากย่นระยะเวลาความสำเร็จให้มันสั้นลง ก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้มาอยู่ในสังคมนี้ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ